อุ้ยอันนี้อุ้ยสวย
โอ้สวยจังเลย
สวย สวยสวยสวย
เดี๋ยวนะพี่บอกนี้ดีไหมแตนแต
เอาไง เอาไง แดนแดนสวยม
น
อันนี้ผ้าอะไรนะมาจากไหนเขาเรียกผ้า
าก
น่าน
อะไรนะ
ผ้าจากน่าน
น่าน
น่าน
ลำดวนร้านลำดวน
น่าน
ละเขา
นี่ลาย
เรียกลายอะไรเลย
จ้า
ลายจัก <laughs> โอ้สวยลองยกให้ตลอดผืนดู ทางไหนเป็นหัวทางไหนเป็นหางเนี่ย
สวยมากนี่หัว
อ๋อคล้ายๆม้วนใช่ไหม
สิ้น อันนี้ชาย
อ่า เขาเรียกอะไร
มันไม่ได้ทอมือนะพี่จุ๋มนะ
จ้ะสวย
กลุ่ม
จ้ะ
อันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ไหมหรือของน่านโดยเฉพาะ
แต่ว่าเป็นร้านเดียวกัน มันเป็นไม่เป็นของร้านค้าที่เขาทำผ้าพื้นเมืองด้วย
เออ น่าจะเป็นกลุ่มลือน่าจะเป็นกลุ่ม
ละชื่อร้านอะไรนะ
ไทยลื้ออะค่ะ
ลือ
ชื่อร้านอะไรนะ
ร้านลำดวน
ร้านลำดวนที่น่าน
น่าจะเป็นกลุ่มลือ
ได้ไหมคะ
ค่ะอันนี้ของพี่จุ๋ม
อ๋อนี่
อันนี้ถ่ายยังถ่ายยัง
ขึ้นไปน่านนะ
ถ่ายยัง
ทั้งถ่ายหลายๆภาพแล้วครับ
ได้แล้ว
ถ่ายโอเค
สวยเนาะพี่จุ๋มชอบไหม
ชอบค่ะลายสวยมาก
แต่จุ๋มว่าแล้วพี่จุ๋มต้องชอบสีนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปทำ
จุ๋มเลยกระจิกสีน้ำตาล
เดี๋ยวพี่จะใส่ไปให้อาจารย์จิ๋มดูนะ
เอาใส่เลยตอนนี้ใส่เลย
ไม่เป็นไร
โชว์ใส่โชว์
เดี๋ยวยังไม่ให้โชว์
ใส่โชว์ <laughs> กลัวเปื้อนอีกแก
ยังไม่ให้โชว์ยังไม่ให้โชว์ ใช่จิ๋มยิ่งซกลกอยู่ค่ะแก้วกาแฟ
อ่า เอาขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย
โอ้ยไม่ต้องขอบคุณ
ขอบคุณหน่อย
ค่ะเดี๋ยวอันนี้อันเก่าอันนี้ฝากไปให้กับ
หรอก
เอาห่อไปเลยห่อไปเลย
น้อง
โอ้
อ่า
ๆฝากไปให้คุณยาย
ย ขอบคุณค่ะแล้วตั้ง
จะ
ค่ะ
หลายใบนะนี่
ค่ะหมดเลยค่ะ
ยายจับจ่ายใช้สอย
ค่ะแล้วอันนี้ฝากไปให้
โอ้ทำไมเยอะให้จันจุ๋มไว้เผื่อคนอื่นมั่ง
ไว้
สองอันพอ
แม่น้องๆแม่บ้านค่ะฝากให้แม่บ้านค่ะ
โอเค
เอาไว้ไปตลาดครับ
ค่ะไว้ไปตลาดค่ะ
ขอบคุณในน้ำใจหลายๆเรื่องนะไม่รู้จะ
ค่ะ
ครับ
ตอบแทนไง
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะแบบว่าไม่ได้ขออนุญาตก่อนวันที่เลี้ยงเกษียณแล้ว refer ถึงอาจารย์
พี่จุ๋มอยากอวดก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไร
พี่จุ๋มอยากอวดก่อน
อะไรเอ่ย
ว่า อันนี้ให้พี่จุ๋มกับพี่โต้งคนละใบไว้แล้วนั่งกินกาแฟตอนเช้าหรือน้ำชาตอนเช้า
ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะสวยจัง
หมดละ
หรูมากเลยไม่เคยมีแก้วหรูๆอย่างนี้เลยอะมีแต่แก้วแถม
นะ ไม่รู้หรอก
โอเค
มีแต่พลาสติก
มีแต่แก้วแถมอะค่ะอุ้ยดีจัง
นะ เอาไว้กินสองคนตายายนะ
ค่ะจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย
ไม่
กินครับ
เดี๋ยวไว้ให้ทีหลังนะ
เอาไว้ดื่มน้ำชาไม่ต้องให้เลย
จริงๆพี่ก็มีอะไรให้น้องแหละ
ไม่หรอกพี่จุ๋มให้
พี่ไม่เอามา
นี่นะ
ให้วันเกษียณก่อน
เออใช่ค่ะโอ๊ยโทษทีค่ะเออไม่ใช่อะ
ว่าเราจะอยู่เกษียณไหมเนี่ย
อืมจะเห็นอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้เกษียณ75อยู่เนี่ย
เนี่ย
เสร็จเลยอ่ะ
โอ้ไม่ถึงดอก
เออ